โรงเรียนวังน้อยวิทยาภูมิได้ดำเนินธุรกิจหลักของการจัดการศึกษาตามหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตามแนวหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กระทรวงศึกษาธิการ เปิดการเรียนการสอน สาม ระดับได้แก่ ระดับก่อนประถมศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญาเต็มตามศักยภาพ
อันนี้คืออะไรคะ นี่อันนี้คือกล้วยใช่ไหมกล้วยมีสีอะไรคะ สีเหลือง ก้อนกลมๆไว้ เอาวาง อันนี้ด้วย
รูปสร้อยจะเอาไปให้ใครคะ เอาไปให้คุณแม่มีสีอะไรมั่งมีสีอะไรมั่งอ่ะคล้องใส่คอให้คุณครูดูหน่อยอันแน่อ่ะตบมือให้น้องปอยหน่อย
ระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อให้นักเรียนในวัยการศึกษาภาคบังคับทุกคนในเขตบริการได้เรียนจบหลักสูตรให้มีความรู้ทักษะเจตคติและคุณลักษณะอันพึงประสงค์และเป้าหมายของการจัดการศึกษา
นักเรียนดูตัวอย่างที่สองนะคะ การเขียนรหัสจำลองหรือว่ารหัสลำลองก็คือ อะไรเอ่ย อ่าถูกต้องนะคะ ตอนนี้คือ process นะคะอ่ะเรามาเขียนเราลองมาเขียนซิ
โรงเรียนวังน้อยวิทยาภูมิตั้งอยู่ที่หมู่สี่ ตำบลลำตาเสา อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง ตั้งอยู่บนเนื้อที่ แปดไร่หนึ่งตารางวา มีเขตพื้นที่บริการ หมู่สี่ ตำบลลำตาเสา หมู่สาม และหมู่แปด ตำบลวังน้อย หมู่ห้า และหมู่เจ็ด ตำบลลำไทร สีประจำโรงเรียนเป็นสีเหลืองแดง ซึ่งหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองอันเกิดจากความกล้าหาญ วิชาการดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของโรงเรียนวังน้อยวิทยาภูมิ กรอบแนวความคิดในการพัฒนาโรงเรียน ให้ก้าวหน้าทางวิชาการและเทคโนโลยี สิ่งแวดล้อม มีคุณธรรมนำสังคม ดำรงชีวิตอย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ คือวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ซึ่งมีพันธกิจดังนี้ หนึ่ง พัฒนาหลักสูตรเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามมาตรฐานสาระการเรียนรู้ตามศักยภาพ ความสามารถ ความถนัด ความสนใจ ก้าวมั่นสู่ความเป็นเลิศทุกด้าน สอง จัดการเรียนรู้ที่มีการออกแบบการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นคุณธรรม นำความรู้สู่เศรษฐกิจพอเพียง สาม จัดกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ อันเป็นทักษะในการดำรงชีวิต สี่ บริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ประสานความร่วมมือจากเครือข่าย ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาทั้งในและนอกห้องเรียน พัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอก ห้า ส่งเสริมให้ครูนำกระบวนการวิจัยในชั้นเรียนมาพัฒนากระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนวังน้อยวิทยาภูมิเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ มีนักเรียนจำนวน แปดร้อยเก้าสิบสาม คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบเอ็ด คน บุคลากรสนับสนุน เจ้าหน้าที่ธุรการ ครูพี่เลี้ยง และแม่บ้านรวม เก้า คน มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ ว่าที่ร้อยตรีบุญเลิศเพชรมณี นายชัชวาล ลดาฤทธิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็นสี่ฝ่าย ได้แก่ การบริหารงานวิชาการ การบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานบุคคล และการบริหารงานทั่วไป ยึดหลักการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยกำหนดปรัชญา วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย และรูปแบบการพัฒนาไว้ในรูปแบบการบริหารแบบ พี ดี ซี เอ โรงเรียนวังน้อยวิทยาภูมิมีสิ่งก่อสร้างต่างๆ โดยแบ่งเป็นอาคารเรียน เจ็ด หลัง ประกอบไปด้วย หนึ่ง อาคารพระนารายณ์ ใช้จัดการเรียนการสอนระดับประถมวัย มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น มีแผนการจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการครบทั้ง สี่ ด้าน โดยผ่านกิจกรรม หก กิจกรรมหลัก
เขียนเลยเก่งมาก แล้วเด็กๆรู้ไหมว่าแพนเค้กทำยังไง รู้ไหมคะ ไม่รู้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำกัน โอเคไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะเทแป้งใส่ให้ อ่ะแล้วโฟกัสก็ พยายามอย่าให้มันหกนะคะ อ่ะพอแล้วก็ สองมือ
จัดให้เด็กได้รับประทานอาหารที่สะอาดถูกสุขลักษณะ ตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์
ลงมือรับประทานได้ค่ะ วันนี้ ข้าวสวยลาบไก่ขนมจีบผลไม้อะไรคะ อ่าทานได้
สอง อาคารพระเจ้าตากสิน ใช้จัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
ดออึดึ ดอ อึดึ กออึกึ
เน้นให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ คิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาได้อย่างมีเหตุผล
มีคำว่าสระอะเราไม่ต้องใช้หอหีบ นำหน้าเข้าใจไหมนะ
สาม อาคาร แปดสิบ ปี ใช้จัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เน้นกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่ให้ผู้เรียนมีคุณภาพและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ครับซึ่งแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับครูมีอยู่สิบข้อนะครับสำหรับวันนี้ที่ครูจะให้พวกเราได้ทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวครูจะให้เวลาพวกเราในการทำแบบทดสอบก่อนเรียนครูเนี่ย
สี่ อาคารพระเอกาทศรถ ใช้จัดการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เน้นให้ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี สารสนเทศ และการสื่อสาร เรียนรู้แบบบูรณาการทางวิชาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในการดำรงชีวิต
หริภุญชัยถูกไหมอาณาจักรโยนกเชียงแสนสามอาณาจักรหริภุญชัย ภาคต่อมาเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของประเทศไทยนั่นเอง
ห้า อาคารสุริโยไทย ใช้เป็นอาคารเรียนวิชานาฏศิลป์ และใช้เป็นโรงอาหาร หก อาคารพระเจ้าอู่ทอง ใช้เป็นอาคารสำนักงาน เจ็ด อาคารพระนเรศวร ใช้จัดการเรียนการสอนพิเศษ ได้แก่ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาใช้ เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ โดยวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนใช้ Google ในการสืบค้นข้อมูล ให้เราหาคำว่าผังอัลกอริทึม
ห้องเรียน Creative Classroom หรือห้องเรียนสเต็ม ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ห้องเรียนสังคมศึกษา ห้องเรียนอาเซียน ห้องเรียนงานช่างอุตสาหกรรม ห้องเรียนนาฏศิลป์
อยู่คะท่านี้ทำอะไรอยู่ ครูกำลังบอกอะไรกับพวกเธอ ฮะไม่ได้รำท่านี้คือท่าอะไร ฮะเนี่ยครูกำลังบอกรักเธออยู่
ห้องดนตรี ห้องฟิตเนส ห้องสมุด ห้องพยาบาล ธนาคารโรงเรียน แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง โดมอเนกประสงค์ ร้านค้าสหกรณ์ ห้องน้ำ และโรงอาหาร